เปิดชีวิตล่าสุดปุ้มไกรสร ปล่อยตัวไว้หนวดขาวไม่แก้มรดกลูกแม้มีรักครั้งใหม่ ชีวิตของปุ้มไกรสรแสงอนันต์ ย้อนเวลากลับไปเราอาจจะรู้จักปุ้มไกรสรแสงอนันต์หรือไกรสร ลีลาเมคินเป็นนักแสดงชาวไทยปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ปี เป็นบุตรของนางสะอาดและนางมยุรี มีพี่น้องหกคนเข้าสู่วงการบันเทิงขณะกำลังศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยการนำของผู้กำกับภาพยนตร์อนันต์นนทชัย โดยคำว่าอนันต์ในแสงอนันต์มาจากชื่อของอนันต์นนทชัย มีผลงานการแสดงราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยแสดงเรื่องรักนอกตำราคู่กับนวรัตน์ยุตนันท์เป็นเรื่องแรก ทางนี้หลายคนรู้จักเขาดีในฐานะสามีของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ โดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้จดทะเบียนสมรสกับพุ่มพวงดวงจันทร์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังมีบุตรกับพุ่มพวง คือสรภพ ลีละเมคิน ซึ่งหลังจากที่พุ่มพวงจากไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไกรสรและญาติของพุ่มพวงมีปัญหากันอย่างหนัก เรื่องมรดกและการแบ่งทรัพย์สินของพุ่มพวงดวงจันทร์ สุดท้ายศาลได้สั่งให้ไกรสรและมารดาของพุ่มพวงเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกัน ดูแลทรัพย์สินคนละส่วน หากพบว่าสมบัติใดหลังการแบ่งแล้วจะยกให้สรภพบุตรชายเพียงผู้เดียว ทั้งนี้ต่อมาปุ้มไกรสรได้มีภรรยาใหม่ โดยสมรสกับสิริกรอินทราพรหม โดยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่เชียงใหม่ ทั้งนี้ปุ้มไกรสรเคยมีโอกาสมาเปิดใจเรื่องพินัยกรรมพร้อมทั้งให้พิธีกรอ่านพินัยกรรมว่าข้าพเจ้าขอยกทรัพย์สินส่วนตัวของข้าพเจ้าที่มีอยู่ทั้งหมดให้แก่เด็กชายสันติภาพ ลีละเมคิน ข้าพเจ้าขอยกทรัพย์สินที่ข้าพเจ้าจะได้รับส่วนแบ่งจากกองทรัพย์สินของนางรำพึง ลีละเมคิน ทั้งที่เป็นส่วนแบ่งสินสมรสและเป็นส่วนแบ่งในฐานะทายาท โดยชอบธรรมทั้งหมดให้แก่เด็กชายสันติภาพ ลีละเมคิน หากข้าพเจ้าถึงแก่กรรมก่อนที่เด็กชายสันติภาพ จะบรรลุนิติภาวะ ข้าพเจ้าขอมอบอำนาจปกครองทั้งหมด ให้กับนายสะอาดถนอมวงศ์ วงเล็บคุณพ่อของไกรสร และนางมยุรีถนอมวงศ์ โดยให้นายสะอาดถนอมวงศ์และนางมยุรีถนอมวงศ์เป็นผู้จัดการมรดกของข้าพเจ้า และเป็นผู้จัดการทรัพย์สินทั้งปวงของเด็กชายสันติภาพ ลีละเมคิน จนกว่าเด็กชายสันติภาพจะบรรลุนิติภาวะ คือความจริงที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ทุกสิ่งทุกอย่างผมให้ลูกหมดอยู่แล้วลูกไม่รู้ ทะเลาะกันจากไปกี่ปีพินัยกรรมฉบับนี้ก็ยังไม่เคยแก้ตรงไหน ลูกไม่เคยได้รับรู้มาก่อน เรียกได้ว่าเขานั้นรักพุ่มพวงและพยานรัก ไม่คิดแย่งมรดกแต่อย่างใด